สวัสดีครับDragon Eye นะครับ ISUZU Dragon Eye นะขับ4นะครับผม ป๋ามาจากคลองด่านนะครับนะ อันนี้จะมาเปลี่ยนใส่ยาง31นะยางมัดนะครับ ป๋าแกนะครับอยู่ในห้องรับรองแขก อันนี้แกก็ใส่ดูทรงไว้ก่อนล้อเดิมก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ล้อแม็กอยู่ด้านหลัง นะครับ นี่ครับ นี่ฮะแกจะใส่อย่างเงี้ยทั้งสี่ล้อเลยแต่เป็น31นะอันนี้30ที่ใส่อยู่ใส่ดูทรงก็ขยับมา31ได้อยู่เป็นยางมัดนะครับ อันนี้ตามมาจาก YouTube นะครับผม อันนี้ลูกค้ามาจากแอปแดงนะครับผมนะ FC พอดีมีเพื่อนแกก็ตามมาจากแอปแดงเหมือนกัน มาใส่ที่เราเขาก็เลยมาด้วยนะครับแต่เพื่อนอยู่ชลบุรีแก๊งกวนเดียวกันนะครับโอเคเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวจะมาดูทรงว่าเป็นยังไงนะโหดกว่านี้แน่นอนนะเปลี่ยนเป็นยางมัด4ล้อเลย โอเค เดี๋ยว รีวิวให้ดูตอนเสร็จนะครับผม นี่ครับผมยางที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ LINGLONG Crosswind MT นะครับเบอร์ที่ลูกค้าใช้คือ331นะ 10.5 ขอบ15นะครับผมนี่ครับ ใส่กับแม็กตัวนี้เลย กว้างๆล้นๆเลย ดูออฟเซ็ตแม็กนะครับ แม็กตัวนี้นะฮะ อันนี้ครับเป็นแม็กป๋าเขาน่าจะ custom มานะฮะ
เก็บไว้นานมาก แม็กคันนี้
อันนี้น่าจะเพิ่มความกว้างนะครับ ความกว้างมานะครับ เพราะในแม็กมันบอกว่ากว้าง7นิ้ว นะครับออฟเซ็ต
แต่เคยใส่ยางเสียๆลองใส่เล่นอยู่ใส่ดูทรงอยู่ก็ไม่ติดไม่อะไรลองเลี้ยวลองอะไรก็ไม่
25 อ๋อ ใช่ครับได้อยู่ครับป๋าแต่มันดูลึกๆดี โอเคป๋าบอกว่าเก็บไว้มา27ปี
มันนานมากเลย
<laughs> เพิ่งได้มาใส่เนี่ยครับมาจับคู่กับยางหลิงหลงนะครับครอสวินเป็นตัวมัดตัวนี้นะครับยาง31นะฮะ ตัวนี้
เนี่ยดูดิสมัยทำงานโรงงานเป็นไงคนไม่น่าเชื่อนะคนคนเดียวกันหล่อไหมเนี่ยมันเป็นเพื่อนกับของคันนี้
เนี่ยป๋าเขาเล่นออฟโรดมาตั้งแต่ยุคแบบ เก่าๆเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูรีวิวตอนเสร็จนะครับผม
นี่ของ
มาครับเว้าแล้วก็ไปครับผมมาดูขั้นตอนในการใส่ยางกันนะครับผมนี่ครับผมนะยางตัวนี้นะจะเป็น rotation นะครับผมลายซ้ายขวาไม่เหมือนกันนะครับผมนะเป็นลาย rotation นะครับผมนะหลายๆท่านสงสัยนะครับเติมลมครับใส่ไม่ยากครับผมนี่ ด้วยค่าปอนด์มาตรฐานครับถ่วงล้อนะครับผมนะตัวนี้ก็ถ่วงล้อไม่ยากครับ ล้อป๋าแกค่อนข้างเบานะครับผมนะ นี่ครับลงศูนย์ทุกตัวนะป๋าเลือกแบบ
ลงศูนย์ครับ
ตะกั่วตอกนะครับผมนะเป็นตะกั่วตอกครับหลังจากถ่วงเรียบร้อยนะครับผมก็ใส่ทันทีนะครับผมนะไม่นานนะครับผมนะยางตัวนี้ใส่แป๊บเดียวนะครับผมนะแค่ใส่ล้อกับยางใหม่นะครับผม นี่ครับช่างก็หลังไม่ค่อยดีนะครับผมนะเก๊ๆกังๆหน่อยนะฮะ ก็อยู่ในขั้นตอนการใส่ก็ดูลายยางด้วยนะครับผมนะ rotation นะครับผมนี่ครับใส่เรียบร้อยก็นี่ครับ ขันน็อตเรียบร้อยก็เอารถลงนะครับผมนี่ใช้เวลาไม่นานนะครับผมอันนี้ป๋าแกก็ walk in เข้ามาเลยนะโดยไม่ได้นัดหมายโชคดีนะครับผมที่ลูกค้าอีกท่านนะครับนัดตอนบ่ายนะครับผมนี่ครับ หลังจากที่เอาลงนะครับผมนี่ครับขันปอนนะครับน็อตทุกตัวนะครับผมนะขันปอนด้วยค่ามาตรฐานนะครับผมนะสบายใจได้นะครับผมนี่ครับเอารถลงมาแล้วก็ test นะครับเหยียบเบรก test ดูนะครับว่ามันจะติดไหมเบื้องต้นนะครับผมก็ตอนเลี้ยวหนักๆนะครับผมนะตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งศูนย์นะครับเลี้ยวหนักๆก็ จะมีเบียดนิดนึงนะครับตั้งศูนย์ก็หายนะครับตัวนี้ปรับ torsion bar ได้นะครับผมนะเป็นรถตัวนี้นะครับเป็นตัว 4 wheel นะครับปรับ torsion bar ได้นะครับผมหลังจากที่ test แล้วนี่ครับผมนะติดสติ๊กเกอร์นะครับเจอก็ทักทายกันได้นะครับผมนะครอบครัว Aun YangZing สมุทรปราการนะครับฝากด้วยนะครับผม
โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับยาง LINGLONG Crosswind นะยางไทยนะฮะ31คูณ12เอ้ยคูณ 10.5 นะขอบ15นะครับผมนี่ ครับ พอดีเลยไม่ล้นเลยนะครับ พอดีเลยมีคิ้วด้วยนะครับ กับตัว Dragon Eye ขับ4ตัวนี้นะของป๋าแก สมบัติพ่ออย่าล้อเล่นนะฮะนี่มาดูข้างหน้ามาดูข้างหน้าหน่อย มาดูข้างหน้าหน่อย สวยนะดูด้านหน้า อันนี้ก็ยกมาหน่อยนึงนะครับ นะ ก็ไม่ติดทรงก็สวยๆเลย ไม่ต้องยกเพิ่มนะครับมาดูด้านนี้ นะฮะอันนี้เราใส่ถ่วงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราใส่ถ่วงให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ครับ31นะ31ใส่สเปคเนี้ยใส่ได้เลยดิ โอเค เอามาหาป๋าหน่อย ป๋าอันนี้ยกกี่นิ้วครับป๋า ยกกี่นิ้วครับ ป๋าครับ
ผมจะมีโครงการจะยก body
โทษนะป๋า
อ๋อยก body 2 นิ้วแล้วก็ยกช่วงล่างยกช่วงล่างเดี๋ยวต้องไปดูก่อนผม
ตอนนี้ได้ยกไหมครับป๋า
ตอนนี้ขัน torsion bar เฉยๆ
อ๋อขันชั้นบาก็ยังสูงนะถือว่าดูสูงเลยเนี่ย
ครับ
เดิมๆมันก็ถือว่าสูง
ขัน torsion bar เฉยๆ
ยาง31สวยเลย
ทีแรกนึกว่าจะติดไม่ติดครับ
อัน ไม่ติดป๋าไม่ติดจะลองดู โอเค อันนี้ป๋าก็มาจาก YouTube นะฮะตามมาจากโซเชียลกันนะฮะพักพวกก็เคยมาใส่ที่นี่ก่อน โอเคนะครับ โอเคป๋าฝากด้วยสลับยางส่งล้อฟรีทุกหมื่นโลสวัสดีครับ
ครับ